สวัสดีครับพี่น้องครับเอาวันนี้เขาจะมาตอบคอมเมนต์เขาได้ปะเนี่ย คอมเมนต์ข่อยมีวางสี่พี่น้อง บอกใส่ อนาคตลูกของข่อยนะเพิ่นเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นหมอดูว่าเพิ่นเป็นนักวิเคราะห์เพิ่นว่า อนาคตลูกข่อยนี่โตขึ้นมาสิเป็นคนขับรถตู้ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นเว้าใส่เพิ่นเว้าใส่ผู้ข่อยนะข่อยก็อยากหัวข่อยก็บ่ได้เครียดได้คมดอกข่อยก็อยากมาตอบเล่าระหว่างที่เราพิมพ์มาว่า อนาคตของ เพิ่นก็บอกว่าข่อยม่วนดอกอนาคตของลูกเธอนะหรือว่า อนาคตของอ่าเด็กน้อยมาหน้าเนี่ยนะเพิ่นว่า คงไม่ต้องมีอะไรมากหรอก คงต้องเป็นคนขับรถตู้เพราะว่า ความฝันของคุณพ่อนะความฝันของคุณพ่ออยากได้รถตู้อยากขี่รถตู้ แล้วเดือดร้อนอะไรกับรถตู้ข่อยกันดอกกระเดียรถเก๋งก็มีคือว่าเป็นคนขับรถเก๋งทำไมต้องมาเป็นคนขับรถตู้ด้วยเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้ เป็นคนขับอะไรก็ได้ทำไมต้องเจาะจงกับรถตู้นะ เป็นเพราะอะไรอย่าพูดใส่กันทำไมพี่น้องเลย แต่ข่อยก็บ่ได้เครียดแต่ข่อยก็อยากถามว่าจักสิยากอิหยังรถตู้ข่อยเนาะพี่น้องเนาะเออว่าอนาคตลูกข่อยใหญ่ขึ้นมาจะเป็นคนขับรถตู้ว่าท่านเพราะว่าอะไร เพราะว่าพ่อไม่สนใจอนาคตลูกมีเงินอันน้อยนิดก็ไปเอารถเพิ่นว่านะพี่น้อง ห้องครัวก็ไม่ทำ ทะเบียนสมรสก็ไม่ทำสิ่งที่จำเป็นนะเพิ่นว่านะพี่น้อง ห้องครัวก็ไม่ทำบ้านก็ยังไม่เสร็จ ทะเบียนสมรสกับเมียก็ไม่จด ดันไปเอารถตู้ก็ไปหายืมเงินเขามาอีกนะเพิ่นว่านะอนาคตลูกก็คงคงบ่มีนะความหมายเพิ่นนะ ก็คือต้องเป็นคนขับรถตู้เพิ่นว่าพี่น้อง เออเอาข่อยก็อยากตอบเล่าเนาะตอบแบบคนเฮาเว้ากันม่วนๆเนาะ ข่อยก็ว่า จริงๆแล้วเนี่ย อนาคตของน้องมาน่านี่ข่อยก็บ่สามารถสิเว้าได้ดอกข่อยก็มีแต่ว่าตั้งใจเลี้ยงเขาให้ปัจจุบันให้ดีที่สุด เขาอยากเป็นอิหยังเขาอยากโตมาเป็นแบบใดพ่อแม่ก็สนับสนุนแค่นั้นเองถ้าเฮาสนับสนุนได้เนาะ เฮาสิเว้าว่าให้เขาเป็นจั่งซั้นเป็นซี้เว้าบ่ได้พี่น้อง มันก็ต้องคอยเบิ่งกันไป ในเมื่อหน้าเมื่อในเฮาบ่สามารถรู้วันข้างหน้าได้ เรารู้แต่ว่าปัจจุบันนี้เราทำให้ดีที่สุดทำปัจจุบันให้มีคุณค่าก็พอ ทำตามหน้าที่ของแต่ละคนเนาะลูกมีหน้าที่เรียนก็เรียนพ่อมีหน้าที่หาเงินกับพ่อแม่มาเลี้ยงดูลูกก็ทำไปเนาะพี่น้องเนาะเรื่องอนาคตก็เอาเป็นของเรื่อง อนาคตไปเนาะเอาปัจจุบันให้ดีที่สุดเนาะ เนาะอ้ายเอื้อยเนาะแรกเราเป็นเอื้อยหรือเป็นอ้ายหรือเป็นน้องหรือเป็นนุ่งก็บ่รู้เขาก็ตอบได้ซ้ำนี่แหละเนาะ ก็ถือว่าเรา กันยากกันเว้าจากเว้าใส่นะมันเป็นคนขับรถตู้เขาก็เลยอยากหัวพี่น้องขับรถตู้จังไหนรถตู้เขาก็ได้เรียนรถโดยสารเนาะ คนเฮาความฝันของคนเฮามันก็ย่อมแตกต่างกันออกไปพี่น้องมันก็ สิเอามาเป็นการเว้าเล่นมันก็บ่แม่นแนวเนาะพี่น้องเนาะ แค่ว่าบ่มักบ่แพงกันแล้วก็แค่อยากมาเว้าใส่ อยากมาเว้าให้เฮาจังซั่นจังซี้ข้อยก็บ่ได้ว่าดอกพี่น้องข้อยก็คิดอยากหัวข้อยก็อยากมาตอบนี่ล่ะ อันสิ่งสำคัญน่ะรถมันบ่ได้สำคัญนะแต่ข้อยอยากหัวว่าลูกข้อยสิเป็นคนขับรถตู้นะพี่น้องความหมายเราก็ว่าข้อยนี่มีเงินแทนที่สิเฮ็ดห้องครัวแทนที่ที่ไปจดทะเบียนสมรส ข้อยก็สิเว้าให้ฟังนะเด้อบัดนี้เด้อ บัดพ่อ หมู่ข้อยสิเฮ็ด น้องมนต์เลาก็ต้องปรึกษากันผัวเมียเนาะ เลาก็ว่าเออ เจ้าสิเฮ็ดห้องครัวนี่ก็ มันก็ดีอยู่เดะ แต่ว่าข้อยก็ เขาคันได้อยากได้แหมข้อยยังข้อยยังแบบข้อยก็คันได้อยากได้ ห้องครัวข้อยคันได้อยากเฮ็ดดอก ถ้าข้อยอยากเฮ็ดข้อยก็อยากเฮ็ดในตามแบบที่เพิ่นอยากเฮ็ด ถ้าเงินพอกระเทินข้อยก็บ่อยากเฮ็ดเพิ่นว่า เจ้าก็อยากได้หยังเจ้าก็ไปเอาโลดตกลงกันผัวเมียพี่น้อง คือว่าเราเมียก็คันได้ว่าอยากได้ห้องครัวเพราะว่าเฮามันก็ครอบครัวบ่ใหญ่มีสามคน ห้องครัวเฮาเฮ็ดตรงใดก็ได้ แม้นต่อให้มีห้องครัวแล้วเฮาก็เป็นคนถ่ายคลิปพี่น้อง เฮาก็ย่อมบ่อยากเฮ็ดอยู่ในห้องครัวที่เฮาเฮ็ดอยู่ดีพี่น้อง เฮาอยากเฮ็ดบ่งโล่งๆสบายๆ คือพี่น้องเห็นนี่ล่ะพี่น้องต้องเข้าใจนะเห็นบ่อยู่บ่อกุ้งนะ ห้องครัวเขาก็บ่มีเด้เขาก็เฮ็ด อยู่ข้างเรือนข้างชานเข้าไปว่ามันเฮ็ดง่ายไงครับคนทำคลิปอยากให้พี่น้องเห็นความอดเอาความเป็นโบราณโบราณพี่น้องต้องเข้าใจแน่คอนเทนต์ของเฮาเนาะ เฮาพยายามอยากให้เป็นคอนเทนต์แบบ แบบบ้านนอกนะพี่น้องต้องเข้าใจ แต่ว่าครัวน้องมนต์เนาะก็เว้าปรึกษากันเนี่ยผัวเมียน้องมนต์ก็ว่า หนึ่งข้อยอาจสิบ่ค่อยได้อยู่ล่ะคือพี่น้องเห็นนี่ล่ะ ช่วงนี้เขาก็อยากไปลาวแหน่ไปอยู่ลาวแหน่มาอยู่ไทยแหน่ เขาก็บ่ได้อยู่ แบบแบบ ระยะยาวคือเก่านะแล้วอยากไปแล้วก็ไปแล้วอยากมาแล้วก็มานะพี่น้องต้องเข้าใจ เราไปไปมาๆนะน้องมนต์นะพี่น้องต้องเข้าใจเนาะ เราก็เลยบอกไปว่าหนึ่งก็ไว้สิขายอีก อืมมันมีปัจจัยหลายอย่างที่ว่าผู้ข่อยว่าเฮ็ดของครัวนะ ที่แรกผู้ข่อยว่าสิขายแต่มีคนซื้อข่อยก็ขาย เออแล้วข่อยต้องเอาเงินไปถิ่มกับเพชรของครัว แล้วก็ต้องมาขายอีกว่ะพี่น้อง นี่แหละคือเหตุผล นะข่อยจะว่าให้ฟังน้องมนต์ก็ว่าเจ้าสิเฮ็ดเฮ็ดหยัง ถ้าแม่นข่อยอยากเฮ็ดข่อยก็อยากได้ในแบบของข่อยอยากเฮ็ดเงินก็บ่พอแล้วซ้ำว่านำว่าสิขายล่ะก็บ่ต้องเฮ็ดดอกเฮาสิขายแล้วเฮาบ่สิบ่ได้อยู่แล้ว ก็ตกลงราคากันบ่ได้มันก็เลยคันได้ขาย อ่าคันมันมีคนซื้อก็ตกลงกันได้ขอขายแล้วพี่น้องนี่แหละปัญหาที่ว่าคันเฮ็ดของครัวบัดนี้เอาเรื่องจดทะเบียนบัดนี้เนาะ เรื่องจดทะเบียนเขาบอกไว้แล้วว่าคันน้องมนต์เฮ็ดนี่ก็เกือบแสน อ่าน้องมนต์เราก็บอกโอ้ก็สิเสียเงินบ่น่าข่อยคันได้เฮ็ดดอกข่อยก็สิต่อเอา เพราะว่าหนึ่งข่อยก็อยากไปอยู่ลาวคือผู้เจ้าเห็นนี่แหละก็งงกับเราว่าเป็นหยังเราบ่กลับไทย ก็เพราะว่าเราก็บ่อยากกลับอ่าเหตุผลส่วนตัวเราพาสปอร์ตเราก็ได้แล้วแต่เราก็อยากอยู่นำแม่นำน้องนะ อ่าแล้วก็ มีเรื่องหยังกับครอบครัวผู้ข่อยพี่น้องอาจจะคิดว่าโสกันสร้างกันหรือจังไดกันก็ ก็ห้ามความคิดพี่น้องบ่ได้ก็แล้วแต่ได้คิดกันไป ครอบครัวแต่ละคนดำเนินชีวิต คนละอย่าง หนึ่งเราก็อยากเฮ็ดคลิปอยู่แล้วเราก็บอกไปแล้ว หันมาอยู่นำข่อยก็บ่จักแนวสิเฮ็ดอีหยัง บ่จักแนวสิไปถ่ายอันเจียวรถแล่นไปหาถ่ายมันก็ต้องเติมน้ำมันน้ำมันมันก็ต้องใช้เงิน แต่ก็เราอยู่ลาวแล้วก็ถ่ายเอาแม่มกับพี่กับน้องกับแม่พี่น้อง เอฟ ซี มันก็ม่วน มันก็เบิ่งมีความ บันเทิงม่วนเนาะ เอาเข้าใจเนาะเด้อ เลี้ยงข่อยมาเอารถตู้เนี่ยค่ะมันบ่ได้เกี่ยวกับอนาคตลูกข่อยดอกส่วนข่อยเก็บไว้ลูกข่อยเรียนข่อยก็มีอยู่ดอกแบบว่าร้อยสองร้อยหรือว่าเป็นพันสองพันเนาะน้องมะนาวแล้วก็บ่ได้ใส่เงินหลายดอก แล้วก็เด็กน้อยซ้ำนี่ก็อยู่กินแบบ พ่อแม่พากินหยังก็กินไปได้เองล่ะถ้ามันนับเป็นคน คือพี่น้องเห็นนี่แหละนั่งก็บ่ให้กินดอกก็เน้นแต่นมมันล่ะ นมกับข้าวเวลามื้อใดเพิ่นอยาก อ่าสองเป็นหยังคือเฮ็ดห้องครัวเพราะว่าหนึ่งเฮาก็ว่าสิขายบ้าน เฮาก็เลยคันได้อยากเฮ็ด คันนั้นมันอยากเฮ็ดแล้วก็อยากได้ตามใจแล้วเฮ็ดเงินก็บ่พอสิได้เฮ็ด อาจจะเฮ็ดน้อยๆจ้อยแก้วคันได้อยากเฮ็ด ห้องครัวข่อยมีอ้อมเฮียนอ้อมซ่าน สรุปแล้วคือว่าเขาคันได้พร้อมอยากเฮ็ด อ่าคันจะเฮ็ดพ่อกระเทือนแล้วก็บ่อยากเฮ็ด สองก็ว่าสิขายอีกอ่าสามเลี้ยงทะเบียนสมรสแล้วก็บ่อยากเฮ็ดผัวเมียปรึกษากัน เข้าใจเราว่าพี่น้องเป็นห่วงพี่น้องอยากให้เฮ็ด แต่ก็ต้องเข้าใจเด้อทุกสิ่งทุกอย่างต้องเดินด้วยเงินเดินด้วยปัจจัย เฮาเว้าหยังเฮาเว้าได้ แต่บัดสิเฮ็ดอีหลีกับพี่น้องก็รู้อยู่ว่า ผู้ข่อยเจอเรื่องหยังมามรสุมหยังมา ต้องเสียเงินเสียคำทั้งค่ารถทั้งค่านั่นค่านี่โน่นนี่นั่นที่ผ่านมา ผู้เจ้าก็เข้าใจอยู่เนาะคันผู้เจ้าติดตามมาแต่ใดเท่าใดเนาะ เออข่อยเว้าส่ำนี้พี่น้องกันผู้เพิ่นติดตามมามันก็สิรู้ คันพี่น้องผู้เพิ่นเข้ามาใหม่บ่รู้ก็ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆเนาะเออแล้วก็ว่าโรงจอดรถบ่มี โรงจอดรถบ่มีข้อยก็บอกว่าข้อยเก็บเงินอยู่ บัดยามข้อยมียามใดข้อยก็สิเฮ็ดดอกโรงจอดรถข้อยบ่ได้ยากดอกเสาสี่ต้น ซื้อ <coughs> เสาสี่ต้นแล้วก็ลู่ซิ่งมาตีใส่รถบ่ได้ยากของข่อยนะ แต่ยามข่อยมีเงินพอละ การเฮ็ดโรงรถมันก็ต้องหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเนาะขั้นต่ำก็ต้องเกือบสามหมื่นหมดแล้ว ค่าสร้างพร้อมค่าอะไรค่าของค่าหยัง อ่าถ้าค่าสร้างก็ล่อไปหลายพันนะเนาะพี่น้องเนาะ เออ ก็เฮ็ดอยู่พี่น้องก็ขอบคุณในหลายที่ถามเข้ามาเนาะเรื่องสุดท้ายเนาะ เรื่องสุดท้ายก่อนที่จบคลิปนี้ก็ มีคอมเมนต์หนึ่งว่าข่อยจักเฮ็ดจังไดกับลูก จักข่อยเฮ็ดจังไดกับลูก บังคับลูกบ่หรือว่าตีลูกบ่หรือว่าบังคับลูกหรือจังไดบุ ว่าลูกข่อยร้องไห้จนตาบวมหมดแล้วว่าซั่น ดูลูกมันร้องไห้จนตาบวมหมด ความหมายคือว่าข่อยตีลูกบ่ข่อยบังคับลูกบ่แม่บ่อยู่อาจสิบังคับเขา ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่ได้กินน้ำบ่ได้อาบโรงเรียนก็บ่ได้ไปดอกขังไว้ในรถขังไว้ในเรือน ขังไว้ในบ้านเวลาทำคลิปก็ขังลูกไว้ในบ้าน ขังไว้ในรถเวลาออกไปข้างนอกนะ อ่ารังแกลูกตีเขาตาบวมตาปิดหมดแล้วพี่น้องไม่ดูเลยว่าซั่นว่า ใส่ร้ายข่อยพี่น้อง ว่าความหมายของเพิ่นก็คือว่าข่อยดูแลรับผิดชอบลูกบ่ได้ ผู้เป็นแม่ก็ทำไมใจดำทำไมกล้าเอาลูกไว้กับพ่อ ทำไมไม่เอาลูกอยู่ด้วยว่าเด้พี่น้อง ข่อยอยากเว้าให้ฟัง ถ้าลูกอยู่นำแม่ ก็ไปด่ามาว่าเขาไปเรียนหนังสอบหนังสือ ว่าพ่อแม่บ่ให้การศึกษาลูกบ่าวเพชรก็ไปเอาลูกสิเอามาเรียนหนังสือ เออ ก็ไปด่ามาน้องมนด่าว่าบอกเพชรว่าไม่ให้ความสำคัญกับการศึกษาลูก อ่าเดี๋ยวจังไหนพี่น้องก็ขึ้นเบิ่งเนาะ อายุน้องมนก็ว่าบ่ค่อยบ่ให้การศึกษาลูกบ่ให้ความสำคัญ บ่าวเพชรอยู่คนเดียวทำไมไม่ไปเอาลูกมาเรียนหนังสองหนังสือ พ่อข่อยไปเอาลูกข่อยมาเรียนหนังสองหนังสือ ว่าข่อยรังแกลูกเลี้ยงลูกบ่ได้ ขังไว้ในรถเวลาออกไปทำคลิปข้างนอกเวลาอยู่ในบ้านถ่ายคลิปก็ขังไว้ในห้องขังไว้ในบ้าน โรงเรียนไม่ได้ไป รังแกลูกตีลูกจนตาปิดตาบวมอ่า พี่น้อง เอาสรุปแล้วว่าความคิดของแต่ละคนบ่คือกันเนาะนะลูกเนาะแล้วต่อไปจะคิดจังไดเนาะข้อยก็ห้ามบ่ได้อันนี้ข้อยก็บ่ได้ซีเรียสนำดอกข้อยก็มาตอบ ข้อยก็มาเฮ็ดคอนเทนต์คลิปข่อยบอกกับพี่น้องว่าเพิ่นคิดดีหวังดีความรู้สึกดีๆกับครอบครัวผู้ข่อยเนาะ เพิ่นได้ฟังคลิปนี้เพิ่นก็สิเข้าใจครอบครัวผู้ข่อย ผู้เพิ่นบ่เข้าใจก็รับผู้ชมเพื่อความบันเทิงข่อยห้ามความคิดเห็นเพิ่นบ่ได้เนาะ เอาจังไดดีพี่น้องถ้าอยู่นำแม่มัน ก็ว่า บ่ได้เรียนหนังสองหนังสือไม่ให้ความสำคัญการศึกษา อ่าคนเป็นพ่อเป็นแม่คนไม่ได้หรอกคุณสองคน มึงสองคนวางสีซาเพิ่นว่าเป็นพ่อเป็นแม่คนไม่ได้หรอก เป็นพ่อเป็นแม่ต้องรักลูกต้องให้การศึกษาลูกพอลูกไม่อยู่ต้องข่อยไปกดดันน้องม่อนว่าเราถิ่มลูกถิ่มเต้าทำไมกล้าเอาลูกไว้กับพ่อ ไม่สงสารลูกเป็นแม่ที่ใจดำมากอ่ะไปทำนองนี้อีกเด้บัดนี้พี่น้อง เอาข่อยบอกได้เลยว่าถ้าข่อยดูแลลูกข่อยบ่ได้เมียข่อยกับแม่เฒ่าข่อยเพิ่นก็สิบ่ไว้ใจข่อยเลี้ยงดอก เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็จังไว้ใจ อืม น้องมนต์เราบ่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้วก็มีทั้งแม่มีทั้งอ้ายมีทั้งเอื้อย ถ้าข่อยเลี้ยงลูกบ่ดีเพิ่นก็ต้องเอาขึ้นไป เพิ่นคือสิกล้าไว้ใจอยู่นำข่อย อันนี้ก็คือลูกข่อยในสายเลือดข่อยเจ้าคิดได้จังไดเนาะแล้วข่อยสิไปตีไปรังแกเขาตาปิดตาบวมเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ